ขับรถอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วเห็นสิ่งนี้ระยิบระยับอยู่ที่ถนนค่ะ นี่คือหมุดสะท้อนแสง เราไม่แน่ใจว่าเขาใช้ไฟ LED หรือว่าใช้โซลาร์เซลล์นะ แต่เขาจะติดไว้ที่ทางม้าลายค่ะ เพื่อเป็นสัญญาณบอกคนขับว่า ตรงนี้เป็นทางม้าลายนะ ถ้าเกิดมีคนเดินผ่านคุณต้องหยุด เพราะว่าที่ฝรั่งเศสอะเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยของคนเดินถนนมากเลยนะคะ ถ้ามีคนจะข้ามถนนเนี่ยคุณต้องเบรกเอียดเบรกตัวโก่งเลยนะ ดังนั้นอ่ะเขาจะติดไฟแบบเนี้ยไว้ที่ทางม้าลาย เพื่อที่ว่าตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมองเห็นไม่ชัด หรือว่าหมอกลงวิสัยทัศน์ไม่ดีหรือฝนตก ก็จะได้มองเห็นว่าถนนนี้มันมีไฟระยิบระยับนะ เป็นสัญญาณเตือนว่าตรงนี้เป็นทางม้าลายนะ อาจจะมีคนข้ามถนนค่ะ นี่ขับไปอีกเจอนี่จ้ะมีหน้าผีด้วย ไม่เห็นให้รู้ไปว่าตรงนี้เป็นทางให้คนเดินข้าม แล้วเวลาคนที่ข้ามถนนอะเราต้องทำสัญญาณมืออย่างนี้ เป็นการขอบคุณทำอย่างเงี้ย เออ แล้วพอเรากลับไทยอะเราเผลอทำมืออย่างเงี้ย แล้วมันแปลว่าหยุดนะ มันดูไม่สุภาพเนาะ เพราะเวลาอยู่ที่ไทยเนี่ยเวลาข้ามถนนเราจะผงกหัวอย่างงี้เนาะ